ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่หมายลับครับผมนี่ครับ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับผมนี่ครับ เป็นยังไงครับเพื่อนๆธรรมชาติสุดๆครับ หมายนี้ครับอยู่ในอำเภอเมืองจำตองครับจังหวัดเชียงใหม่ครับผม ก็อยู่หมู่บ้านแม่กลางนะครับผมหมายนี้ก็ลับจนแบบ ผมไม่ได้มาเป็นปี2 ปีครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นกระสูบฝั่งนี้เนาะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวครับผมแต่ดูหมายแล้วครับเป็นไงครับเพื่อนๆ แหมหมายสวยครับหมายสวย ครับผมเดี๋ยวผมจะไปลองไปเล่นไปเดินตีแถวๆนู้นดูครับผมโอเคครับ เพื่อนๆ ครับตอนนี้ผมก็เดินลงมาแล้วครับผม นี่ครับผม บรรยากาศครับผมบรรยากาศดีสุดๆอากาศเย็นสบายครับแล้วก็น้ำโคตรเย็นเลยครับผม แม่น้ำสายนี้มันจะมาเชื่อมต่อกับ น้ำตกแม่กลางครับผมถ้าใครเคยมาจำตองแล้วก็มาแวะน้ำตกแม่กลางน่าจะรู้ดีครับผม ครับผม แล้วก็มันจะไหลไปออกน้ำปิงนะครับผม แล้วครับผม โอ้ยเพื่อนๆครับโดนแล้วครับเปลี่ยนสีเหยื่อไปได้ครับโดนเลยครับผมเพื่อนๆนี่เป็นสนาครับผม โอ้ยแหงดีขนาดเลยครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยครับผมเพื่อนๆโดนแล้วครับ อุ้ยตัวใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเอาขึ้นมากันครับเอาขึ้นมากันเดี๋ยวจะรุดเดี๋ยวจะรุด นี่ครับเพื่อนๆโอ้ย สนาครับผม ตอนแรกผมเอาเป็นสีขาวครับผมสีเงินเงินเทาๆเนาะ แล้วก็ตีไปครับมันบอกค่อยกัดครับผม พอเปลี่ยนเป็นสีเหลืองครับไม้เดียวเลยครับผม นี่ครับ โอ้ยสนากไซส์นี้ถือว่าไซส์ใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ สนากต้นน้ำครับผม เปลี่ยนเป็นสีเหลืองครับผมตอนแรกผมเอาสีเงินเงินเทา เงินเงินออกขาวๆแล้วผมตีไป2-3ไม้บะกินครับลองเปลี่ยนเป็นสีอันนี้ปุ๊บโดนเลยครับผมแหมตัวนี้ปล่อยนะครับผม ครับ ตัวนี้ผมขออนุญาตปล่อยนะครับผม เดี๋ยวครับขอวางเบ็ดก่อน มาแล้วครับเพื่อนๆ ครับไปแล้วพุทธแล้วครับผม มาตกต่อครับผมลุ้นตัวต่อไปครับ เพื่อนๆตัวที่สองครับผม มาแล้วครับสนากตัวที่สองครับผมเพื่อนๆ โอ้ยแหงดีขนาดเลยครับ แหมป่าต้นน้ำนี่มันแรงดีขนาดเลยครับเพื่อนๆ มาแล้วครับสนากตัวที่สอง โอ้หลุดครับผมเพื่อนๆเนี่ยนะป่ายังอยู่แล้วครับเนี่ยไปหมดแล้วครับ เสียดายขนาดเลย <laughs> โอ้ย มันกินตรงหน้านี่เลยครับเพื่อนๆมันอยู่แถวๆหน้าที่ปลายเบ็ดผมนะครับที่ เห็นก้อนหินนะครับผมบอกว่าในกล้องจะหันก่อนนะครับเพราะว่าน้ำใสนะครับ มันยังมีก้อนหินอยู่ครับน้ำน่าจะบันเลิกครับประมาณน่าจะประมาณหัวเข่านะครับผม โอกาสโดนสูงเลยครับผมตรงนั้นน่าจะมีฝูงมันอยู่ครับผมฝูงสนากเนาะ ผมก็ตีแล้วเคาะมาเบาๆครับผม สองแต้มครับผมเพื่อนๆสองแต้มครับสองแต้ม ครับก็ขอชี้แจงเรื่อง ที่กล้องของผมครับที่มันผมชอบ เปิดมันจะขัดตอนนะครับผมคลิปของผมเนาะเพราะว่าตอนนี้แบต GoPro ผมมันเหลือก้อนเดียวนะครับผม ผมต้องแบบ save แบตนะผม คือถ้าแบบ save แบตมัน ถ่ายยาวๆเดี๋ยวแบตมันก็จะหมดครับผมมันก็จะมาตันหันช็อตสวยๆแล้วผม <laughs> ก็ต้อง ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับผม ผมก็จะพยายาม ทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดนะครับผม ครับผม น้ำตื้นครับ น้ำตื้นเกิน ครับ น้ำตื้นน้ำใสมากครับเพื่อนๆแต่ก็เย็นมากครับน้ำ มุมเมื่อกี้ผมได้ไป2ตัวหลุดไปตัวนึงครับผม แต่ตอนนี้เงียบๆครับเดี๋ยวลองเดินเลาะ เห็นเขาบอกว่าที่นี่มีปลากดเหลืองเลยนะครับ ลุงแกบอกว่ามีปลากดเหลืองเมื่อกี้ยืนคุยกับลุงแกแป๊บหนึ่ง อุ้ยติดเลย เงียบๆไปครับลุง มันไม่กัดละ เดี๋ยวเดินเลาะตีไปครับ ครับผม มีตอใช่ไหมครับตรงลึกๆก็มีตอไหมครับ อ๋อครับผม ครับผม โอ้น้ำโคตรใสครับเพื่อนๆดูครับเพื่อนๆน้ำใสขนาดเลยครับ เห็นเหยื่อแบบชัดๆเลยครับเพื่อนๆ โอ้ยบรรยากาศโคตรดีครับเพื่อนๆน้ำโคตรเย็นแล้วครับเพื่อนๆ น้ำใส เย็นๆ เห็นเขาลุงเขาบอกว่าที่นี่นะครับส่วนมากจะมีคนมาดำยิงครับน้ำจะบ่เลิกมากครับอุ๊ยโดนแล้วครับผมเพื่อนๆโดนแล้วครับโดนแล้วครับสนากครับ อุ้ย โอ้หลุดครับผมเพื่อนๆโอ้ยหลุดไปครับผมเพื่อนๆ ตัวที่4แล้วครับผม มีให้เล่นเรื่อยๆครับสนากครับผมเพื่อนๆ4ตัวแล้วครับที่โดนเนาะ หลุดไป2แล้วครับผม ตัวที่3บอกว่า จะได้คลิปก่อนนะครับผมเพราะว่า ตะกี้มันหลุดไปแล้วผมกดถ่ายประตันครับผม มีอะไรมาสะกิด อุ๊ยอ้าวติดอะไร น้ำมันเลิกครับผมเพื่อน